เอาละเออโอ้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 โหมาถึงไม่ทันได้เปิดคลิปก็โดนละเออโอ้โหสองกระทง อือหือโอ้โหโชว์ลีลาให้คนดูดูก่อนเปิดคลิปเลยเหรอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอือโอ้โห นี่เจ้าโม่งไม่คิดที่จะปราณีฉันเลยเหรอเนี่ย ฉันไม่อยากไปรังแกช่องอื่นเขาดีนัก <laughs> ที่จริงอ่ะฉันก็เดินตั้งหลายรอบแล้วตอนสร้าง <laughs> โอเคสวัสดีจ้าทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนเนี่ยมารีวิวงานลอยกระทงที่เราสร้างเองนะคะซึ่งส่งให้พี่แตงกวาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะก็ขอบคุณนะคะทั้งพี่แตงกวาแล้วก็น้องอึกนะคะที่ชอบ การสร้างสิ่งก่อสร้างของพี่ในครั้งนี้นะ ก็ ส่วนของด้านหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็จะมีไฟนะคะแล้วก็ต้นไม้นะคะไม่รู้ว่าว่างไว้ทำไมเหมือนกัน แล้วก็มีป้ายสองอันนะป้ายนี่เขียนว่าอุโมงค์หลอนซ่อนยายสปีดอี ซึ่งที่สร้างอันนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าสร้างแบบว่าไม่มีด่านไงก็เลยแบบเอออยากจะให้มีความท้าทายนิดนึงเนาะเพราะว่า กว่าก็อยากรู้เหมือนกันว่ากว่าแต่ละคนเนี่ยจะไปถึงงานลอยกระทงได้จะต้อง มีจุดจบยังไงบ้างอะไรแบบนี้มันมันต้องอาศัยการลุ้นแล้วก็ เออยังไงไหวพริบที่ดีด้วยเนาะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นเขตของผีปอบนะผีปอบบอกว่า ใครแตะเขตของปอบฉันต้องไปคิดบัญชีถึงบ้าน พระปอบไปกดเฮินแป๊บแอะแอะโอ้โหรู้สึกว่าปอบจะ ทำงานแล้วมีพันดวนด้วยโอ้โหนั่นอะไรนะแสงวูบว่าวูบว่าผีห้อยหรอ นี่ฉันไม่ใช่หิ่งห้อยนะฉันคือคืออะไรหรอหนังสือยังไงล่ะโอ้โหนี่หนังสือเหรอทำไมมันมีไส้ด้วยล่ะ ไม่รู้ โอ้โหนี่คือกระสือนะคะทุกคนก็คือออกแบบอาจจะไม่สมจริง ผมนี่คือแบบมีอารมณ์มันดึงนะคะ ซึ่งไม่รู้จะทำซะยังไงก็เลยเอาอันนี้มาทำนะแล้วก็ปอดก็ใช้อะไรกลมๆมานั่นน่ะนั่นน่ะอืมก็คือในอุโมงค์นี้นะคะพี่จำลองมาจาก Roblox นะคะ map obby นั่นเองเวลาเราจะไปถึง เส้นชัยนะคะมันต้องผ่านสิ่งกีดขวางอะไร มากมายเนาะเราต้องกระโดดไปให้เหมือนกันอันนี้เราต้องผ่านสิ่งกีดขวางออกไปให้ได้ แล้วเราจะเข้าไปหาได้ก็คืออาศัยโชคชะตาแล้วก็ เออความท้าทายล้วนๆอะนะตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริการรถนะคะ อ่าก็จะมีรถให้บริการประมาณ สามสี่คันห้าคันนะคะ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าบริการรถทุกชนิดทำกิจกรรมครบทุกรถแล้วเริ่มใหม่หมายถึงว่าที่เริ่มใหม่ก็คือถ้ารถพังหมดแล้วเรามาเราต้องมาเริ่มต้นใหม่ตลอดแล้วก็ถ้าใช้รถครบแล้วก็ให้เดินแทนเพราะว่ารถครบแล้ว <laughs> เพราะว่ายังไงอ่ะ เสกรถไม่ได้แล้วไงเสกจะเสกต่อมันก็ไม่ได้แล้วเพราะว่า prop เต็มแล้วนะ prop นี้ก็จะเป็นโซนของประวัติความเป็นมาของวันลอยกระทงนะคะก็สามารถมาศึกษากันได้นะคะว่า เออฮะลอยกระทงมันเป็นยังไงมันเกิดขึ้นในวันขึ้นอะไรเดือนอะไรมีการแสดงอะไรบ้างหรือว่ามีอะไรกิจกรรมอะไรต่างๆก็มาอ่านกันได้นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายเล็กๆน้อยๆจาก คนสร้างนะคะโอเคเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นการเล่นสุดเทพของ ฉันให้ทุกคนได้ดูการเอือโอ้โหชนเลยรถบุบแล้วหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสตาร์ทนะคะทุกคนอ่ะจุดสตาร์ทอ่าเราจะเข้าที่ระวังไปเลยนะคะเหมือนการการแข่งวิ่งนั่นเองใครจะไปทำละครหรือว่าแข่งขันอะไรก็ได้เลยนะจ๊ะทุกคนแต่อย่าลืม ซี อาร์ KengkiSakura ด้วยนะเดี๋ยวเราจะแจกอะไรกันท้ายคลิปนะจ๊ะโอเคมาดูการแข่งขันของเจ้าของคนสร้างกันนะจ๊ะมาดูกันจ้าว่าเขาจะหัวแตกหรือไม่โอเคไปกันเลยไปกันเลยฟึบโอ้โหบินเลยจ้า เอื้อเอื้อโอ้ โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอื้อโอ้โหรถตีลังกา สามร้อยหกสิบองศาแล้วก็ระเบิดเลย ตายแล้วฉันรถพังไปแล้วต้องเป็นเริ่มใหม่อีกเลยจ้าโอ้ยโอ้ยอือขับดีๆเซ ฉันก็ไม่ได้ว่าจะแข็งแรงอะไรนักหรอก อาเออโอ้โหคันนี้ก็ไม่เหลือไฟไหม้แล้ว ชีวิตที่สุด ไปค่ะไปเออโอ้โหไม่รอดเลยโอ้โหรถบินเลย โอ้โห ตีจนรถค้างเลยค่ะไปเลยไปเลย นี่พุ่งไปเลยจ้าเออโอ้โหเพดาน เอ้ยไปเลยว้าวเออจอดรถก่อน อ้าว เด้งใช่ จอดนะคะทุกคนอ่าตรงนี้ก็จะเป็น เออข้อความเล็กๆน้อยๆเอ๊ะเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะทิ้งรถแลกของขวัญไป นะ จำได้ว่าฉันเขียนเป็นแบกนี่นา ทุกคนตรงนี้คืออย่าเข้าใจผิดนะเขียนเป็นแบกแต่ว่ามันเปลี่ยนเป็นแลก โอ้โหนี่มันยังไม่ทันปีใหม่เลยนะคะจะแลกของขวัญไปแบบนี้มันก็ไม่ได้นะจ๊ะ โอเคปะ อ่ะเราจะแบกของขวัญไปนะคะของขวัญไม่รู้มีอะไรมันก็จะมีระเบิดเราจะเอาไปเออวางให้ผีพรายกันค่ะ อันนี้ก็คือกติกาก็คือเราต้องแบกของขวัญเนี่ยไปให้ถึงจุดนู้นเลยนะคะบนนู้นเลยนะที่จอดรถ เราไม่ต้องเอาแล้วเออเอาไปดีไป ไปแบกของขวัญ รถไม่เหลือเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปไหนอ่ะ เฮ้ยโอ้โหเกิดอาการบั๊ก นี่หนูไปไหนเนี่ย มันเกิดอาการบั๊กแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย โอ้ยโอ้ยฉันไม่ใช่รถแล้วครั้งนี้ฉันจะเดินไปดีกว่าดีกว่าฉันจะให้บั๊กลงทะเลเมื่อกี้โอ้โหไปละ อุ้ยยายสปีดหวัดดีคุณยาย หวัดดีจะหลอนไปไหนล่ะจ๊ะ อ๋อหนูจะไปพาคนดูไปทัวร์ฮานลอยกระทงนะจ๊ะแล้วคุณยายไปไหนคะแล้วเนี่ยวิ่งกำลังไปไหน อ๋อคุณยายนะกำลังไป สงขลานะจ้าบ้านเกิดของยายเองพอดี ยายน่ะวิ่งมาแถวนี้นะจ้าเพื่อที่จะมา สัญญกรรมนะจ้าดูทรงผมยายเป็นยังไงล่ะจะทรงใหม่ไหมล่ะโอ้โห ทรงของคนของคุณยายนี่มันช่าง ช่างอะไรล่ะจ้า โล้นมากเลยค่ะนี่กลับมานี้เดี๋ยวเลยนะมาด่าฉันนี่ไงกันเดี๋ยวฉันจับหักคอเลยเราจะแบกของขวัญไปอู้ไฟไม่เป็นไรไฟปลอม ไป ไม่เป็นไรเลยไฟได้ อ่ะไปทางนี้ดีกว่านั่นไงเจอแล้วเจอทางออกแล้วเจอทางออกแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาของขวัญนี้ไปให้ผีพรายกันนะคะเราจะไม่วาง มีมีโซนของผีพรายนะทุกคนเราสร้างเอาไว้แต่ว่าไม่สร้างตัวผีพรายนะ ตั้งป้ายเอาไว้ อืมถ้าสร้างผีอะ prop อาจจะใช้ค่อนข้างเยอะหน่อยถ้าทางเกมอัปเดตแบบว่าเพิ่ม prop มา เออแบบสักอะไรแบบนี้สี่ร้อยอะไรแบบนี้พี่ก็จะมาทำให้อะไรแบบนี้เนาะ อ่าขึ้นมาถึงแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปโยนของขวัญให้ผีพรายก่อนนะคะเจ้าผีพรายเอาไปก่อนเลยนะจ๊ะ เอาไปเลยจ้าระเบิด ระเบิดรับรองว่า เออบันเทิงทั้งทะเลแน่นอน บันเทิงทั้งทะเลเลยเหรอ ป้ายแรกจอดรถให้ดีระวังตกเพราะพร็อพเต็มแล้วไม่นา อ่าตัวนี้ก็จะมีกระสือยักษ์ด้วยนะคะทุกคนที่จอดรถรู้สึกว่าจะไม่ใช่ไม่ไม่ต้องจอด ทีละคันแล้วจอดซ้อนกันได้เลยนะเนี่ยจอดซ้อนกันได้เลยแต่ระวังชนปอบด้วยนะไม่ใช่ปอบสิกระสือ พร็อพ ระวังกระสือไร่นั่นนะกระสือใครที่ไม่เห็นนี่ไงเห็นไหม เห็นไหม ข้าจะไล่เจ้าไปเรื่อยๆ เดินลงบันไดโค้งเหาแต่ถ้าใช้จักรยานคงสนุกอุ๊ยอยากจะลองแล้วสิแต่เกือบขีดโอ้ my god โอ้โหเกือบขีดเลยเหรอมาฉันจะลองเป็นผู้โชคร้ายในด่านนี้เองนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ก็สามารถเธอจองห้องโรงพยาบาลให้ฉันได้เลยนะจ๊ะไปละบ๊ายบายโอ้โหรู้สึกว่ามันจะจะสไลด์แบบวืบวืบวืบโอ้โหแบบนี้ไม่ต้องอะไรแล้วโอเคลงมาอย่างปลอดภัยอ่ะไปดูโซนแรกกันเลยนี้ก็เป็นโซนผีพรายนะคะผีพรายอยู่ฝั่งนี้จ้านี่ก็คือเขตผีพรายนะอ่ะตัวนี้ก็จะคือลอยกระทงได้ไม่ไม่โดนผีพรายนะแต่ตรงนี้อ่ะโดนแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในห้างกันนะคะในห้างก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นร้านกระทงฟักทองนะคะคือได้ดัดแปลงเมื่อก่อนจะใช้เค้กไงแต่ตอนนี้มันเป็นฮาโลวีนเนาะก็มาต้องใช้เออฟักทองดีกว่ามันดูน่าจะสมจริงกว่าแล้วก็ธีมฮาโลวีนมากกว่านะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านผลไม้ร้านเค้กนะคะก็จะมีร้านไม่เยอะเนาะเพราะว่าเพราะจะเต็มแล้วไงตรงนี้จะเป็นโซนของแม่นาคใครเห็นพ่อมากบ้างค่าไลฟ์สดตามหาใน TikTok มาเป็น แปดพัน ปีแล้วไม่เจอเลยไงตรงนี้นะคะถ้าทุกคนอ่านแล้วน่าจะรู้ว่ามาจากเรื่องอะไรนะตัวนี้ก็นางตานีนางตานีเราไม่เคยทำทีนะคะแล้วก็นางตาเคียนนะคะก็ไม่ซ้ำเป็นตัวนะเพราะว่ายังไงอะซ้ำเป็นต้นไม้ละกันเนาะเพราะว่าเพราะมันจะเต็มเลยไงตัวนี้ก็จะเป็นผู้คนที่มาดูโชว์การแสดงนะคะอันนี้ไม่มีการแสดงนะก็จะมีประกวดแต่งตัวผีไทยตามใจฉันนะคะก็คือแต่งตัวแบบตามใจเราเลยนะคะตรงนี้ก็จะมีโคมไฟแล้วก็ตกแต่งด้วยต้นไม้นะที่จริงอะยังว่างอยู่อีกนะด้านหลังอะตรงนี้ก็จะเป็นผีเปรตนะคะผีเปรตเห็นไหมผีเปรตก็มานะจ๊ะผีเปรตตัวดำมากไม่รู้ไปทำกรรมอะไรไว้ตัวนี้ก็จะแบบโล่งนิดนึงนะก็คือถ้าสร้างตรงนี้มันอาจจะดูแบบไม่ขนาดนั้นนะเพราะว่าเวทีมันจะใหญ่มากดูดิเพราะว่ามันต้องวางเครื่องดนตรีดูดิเนี่ยก็จะวางเป็นแนวแบบนี้เลยนะเหมือนจะเป็นเวทีใหญ่เลยอะเนี่ยถ้าพิธีกรก็ตรงนี้เลยพิธีกรก็ตรงนี้เลยลืมสร้างตัวนี้ให้นะแต่ว่าเป็นไม่เป็นไรเนาะก็มาเช็คกันได้รู้สึกว่าเวทีจะต่ำไปนิดนึงตัวนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้านะนี่ก็ประมาณนี้นะคะผีปอบก็อยู่ด้านหน้า ลอยกระทงได้เลย โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะขึ้น ID ให้นะคะทุกคน ID ก็ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ก็สามารถเอาไปทำละครหรือว่าเอาไปรีวิวแล้วเอาไปเล่นได้นะ แต่อย่าลืมซีอาเออ KengkiSakura หรือว่าเคสตี้ทีวีก็ได้นะจ๊ะ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็จะได้มาดูคลิปใหม่ๆคนแรกนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนละค่ะบ๊ายบายสวัสดีจ้า
Strutting down the runway, lights are in my eyes, glamour all around me, it's a perfect night. Outfits shining brightly, colors all in sync. Every step is magic, feel the rhythm link. Walk, walk, walking.